ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับ minecraft pixelmon เอง ทำความฝันในวัยเด็กให้เป็นจริง อ้าว กดอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย F3 อะ เออ งง นั่นแหละ นั่นแหละ คนเล่น Minecraft ใหม่ อ้าว แล้วทำไม skin ผมเป็นอย่างนี้ฮะ เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม F1 อะ 3นี่ไง มาแล้ว อู้เสียงฟ้าร้อง แม่งเสียงฟ้าร้องแม่งโคตรดังเลย Minecraft ตัวอะไรวะนั่นอะ battle ได้ไหมวะ battle ได้ไหมวะ อู้ battle ได้เฉย เอา Giga Drain ไป ส่ง Giga Drain ไปหาแม่งเลย อะไรวะ very effective ฮะ ตัวอะไร อู้ เข้า มึงตีเข้าผมเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตีไปเรื่อยๆ โอ้ยแม่งเสียงฟ้าร้องแม่งโคตรดังเลย ดังไปไหนพี่ แตกไปซะพี่ ไม่เอาอะจอบอแม่งเลย ไปไหนติดต่อ ว่าจะ นี่ไง Magikarp มาฟาร์มเรียกกับ Magikarp ไป รีเฟล ตายไหม ตาย นี่ไง ฟาร์ม EXP ไปเรื่อยเลย รีเฟลอะ ตามภาษาไทยอะไรไม่รู้ ตอนนี้รู้แต่ภาษาอังกฤษ โคลส ไม่อยากไปจับไอ้ นกบินอะ ไม่อยากไปหานกบินมากเลยอะ แล้วนี่ผมมีโปเกมอนอีกแค่ตัวเดียวเองอะ ขึ้นไป แล้วทำไมผมไม่อยู่ตรงไอ้ ผมว่าไปอยู่ตรงน้ำอะไรก็ไม่รู้อะ อู้ มีคนสร้างอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย เราไปดูเขาดีกว่ามีคนหรือเปล่า ตึงตึงตึง Minecraft นี่ผมไม่ได้เล่นนานมากเลย ค่อยไม่จำอะไรได้ จำได้แต่ตอนเล่นดาอยู่ใน iPad นะ แล้วนี่ว่าไม่มีคลิปจะลงอะ Roblox ก็เบื่อเบื่อ Roblox อะเฮ้ยอะไรวะนั่นอะ มี Secret Base เหรอ อ๋อ มี Monster Ball ได้อะไรมา Assault Vest มันทำอะไรได้อะ Sneak ดิ Hold by Pokemon Offensive Vest SPD Defense Prevent using a stat move อ๋อ ไม่รู้ว่า อ๋อทำไม ขึ้นบนไปแล้วกันนะ ขึ้นบนไปนะเผื่อมีอะไรบ้าง นกเห็นมีหรือเปล่า อู้ เพื่อนปลูกต้นอะไรแอปริคอตเต็มเลย เก็บได้ไหมวะ อู้ เก็บของเพื่อนได้ ไหนอะอ๋อนี่ไง เออไปกด R อีก ไปกด Type อีก นั่นแหละ ชีวิต <laughs> มีเบอร์รี่ฮะ ขโมยของเพื่อนได้ไหมอะ กล่องมีอะไร ไม่มีอะ ทำไมฝนมันตกอ่ะ โอ้เพื่อนไปมาทำ mega base อะไรตรงนี้ โห เคลมทั้งช้างเลยนะเนี่ย นะไปเรื่อยๆ ยังฝนตกยังไม่หยุดอีก ตรงนี้มีอะไรแดงๆ ไม่มี ก็ไปเลย มีชายหาดนี่เป็นภูเขา นกมันจะอยู่แถวๆภูเขาไม่ใช่เหรอ ไปไปไป มีโปเกมอนอะไรให้บ้าง ฮะ เงียบเหงาซะเหลือเกิน อันนี้เป็นทะเลอีก จะสัตว์น้ำก่อนหรือเปล่า อู้แม่งฟ้าร้องอีก โอ้โห มีจะร้องเยอะไปไหนครับพี่ ไปเรื่อยๆ มีสัตว์น้ำให้จับไหมอะ อยากจับลาปัส มีลาปัสให้หรือเปล่า ไม่มี นี่ไงไอไบโอมใหม่ป่าไม้ เดี๋ยวไปดูที่ป่าโอมป่าไม้กัน ไปกันเลย อะไรวะ congratulations you have hit 30 minute playtime <laughs> เล่นได้มา30 นาทีอะเซิร์ฟเวอร์มีไอ้ reward ให้ด้วย ไปปืนไป ปีนไป ทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าฮะ อึบอึบอึบ อู้ มีจิมด้วยเหรอ มีจิมให้ด้วยฮะ แตก ป่าไม้มีนกม่อนบินหรือเปล่าฮะ หรือว่ามันยังไง มันยังไม่ได้เช้าแล้วมันไม่มีนกเกิดให้ มีแต่โปเกมอนไอ้ ธาตุมืด อะไรวะนั่นน่ะ นกที่อะไรวะ ดิฟเลย์ งูเข้าไป50แบบขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น สแลมอะ บีบตับมัน ขอบใจ XP ทั้ง5 drop แม่ง ฮะเช้ายังพี่ เช้าให้หน่อยนะ อยากจับโปเกมอนบินอะ แถวนี้มีอะไร ไปจุดเตะที่เหลืองๆเหลืองๆโปเกมอนหมดเลย สวัสดีครับ มีโปเกมอนอะไรบ้าง มีเห็ด มอนบินเลยนั่นน่ะ เอ้ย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  อันนั้นมันน่าจะขี่ไม่ได้นะพวกนั้นนะ ขี่ได้ไหม เราต้องไปอ้างวิวัฒนาการของมันนะ จับม่อนบินนะ โปเกมอนบินนะ โปเกมอนบินแม่งอยู่ไหนกันหมดวะ ตัวนั้นบินอยู่แต่ไม่นั่น อู้เลเวลเท่าไหร่วะเลเวล33เลเวล30ไม่จับแล้วกันเนาะ อ่าฮะ ไอตัวมันตัวนี้มันมีร่างพัฒนาไหมวะ โอ้ โยนไม่โดน โอ้โหเลเวล20เลเวล24อะสแลมมาได้ไหม แตกไปโอ้โห <laughs> นัดเดียว ดรอปอแม่ง ไปไหนต่อดีวะ มีปู ตัวปลู ตัวอะไรบนในน้ำ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ดูดิว่ามันนะ ยังมีโปเกมอนอะไรเกิดให้ผมหรือเปล่า น่าจะขึ้นไปด้านบนอะ ไปทางนี้เลย ตื้อตื้อตื้อ มีโปเกมอนชายหาดโปเกมอนภูเขา แล้วภูเขามันมีนกเหมือนกันหรือเปล่าฮะ ฮะ ตัวอะไรวะนั่นอะ โพลีแวก ตัวโพลีแวกมอนบินเหรอ มอนตัวอะไรอะ โอ้โหเนื้อโปเกมอนบินโอ้นี่ไงนี่ไงโปเกมอนบิน แม่งถึงจะ <laughs> ตัวมันไม่อย่างนั้นก็ ไม่น่าดูเท่เท่าไหร่แต่มันบินได้จับไว้ก่อน เรียกว่าเท่าไหร่อ่ะ อ้าวกูกด F นี่ เลเวล30โอเค เท่าไหร่ดีวะ เอาท่าที่ไม่ได้แรงเท่าไหร่อ่ะ โหแม่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตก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 ป้อมผมแตกป้อมผมแตกเดี๋ยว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  แล้วต้องไปจับโปเกมอนเพิ่มมาก่อนโอ้โห โยนโปเกบอล โปเกบอลผมอ่ะ ไม่มีโปเกบอลกระเป๋าอ๋อเนี่ยโปเกบอล โยนอัลตร้าบอลไป ขอนะขอนะ จับไม่ได้ไปพี่ เนี่ยหนึ่งสอง สามสามไหม โอ้ แตก โอ้ แม่งเอ้ยslash heal ก่อน slash warp heal ผมน่าจะต้องไปจับโปเกมอนไหนเลเวลสูงๆสัก 2-3 ตัวก่อนแล้วค่อย มาจับไอ้ตัวเนี้ย จับโปเกมอนนกอ่ะแม่งเหลือตัวเดียวตายแล้วก็ตายหมดเลย PC มีอะไรอ่ะ จะไอ BC ไม่ได้เราต้องใช้มือเปล่า มือเปล่า นี่ไงโอ้โห มือเปล่า ติงติง กลับมาฮิวก่อน ไปไหนต่อ คลิก staff ไม่เอา warp ไปแล้วนะ slash rtp อ่ะ overworld ดูคิวซิว่าจะ warp ไปไหนต่อ อ๋อ เราเจอกันอีกแล้ว <laughs> รอบสองจับไหมวะ มารอบสองพี่ โอ้ตก Life Drain อุ้ยอุ้ย อู้แม่งเอ้ย กลับไปที่เดิม โอ้ยแม่งแตกตั้งแต่ทีแรกเลย อะไรกันวะ โอ้ กลับมาอยู่ใหม่เลย สวัสดีครับเนิร์ดจอย กลับไปไม่ถึง30วิตายซะแล้ว สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนไม่สน <laughs> slash warp ไม่ใช่ rpt ดิ rtp นี่ไง overworld warp ดิ warp ผิดนะ slash rpt อ๋อ slash slash rpt อ่ะ นี่ผมพิมพ์ slash 2ครั้ง ไมค์มันบังไงไมค์ผมอยู่ตรงนั้นพอดี อ๋อต้องรอ30นาทีงั้น slash warp ไหม slash warp s slash warp ได้ไหม biome ไปที่mushroom island mega taiga ไปที่ mega taiga แล้วกัน มีตัวอะไรให้ผมขโมยหรือเปล่า เมกาไทก้าเหรอ โปเกมอนเกิดเยอะเหมือนกันนะ มีนี่มี ตัวมีอูดิดูตัวอะไรไม่รู้ ฮะ นี่เป็นโปเกมอนธาตุพืชหมดเลยอะ ผมไปเก็บโปเกมอนน้ำไหมเก็บโปเกมอนมาน้ำแล้วไป ที่อะไรวะเนเธอร์ ซีดาว เซลฟี่ ผมคิดว่าไปเก็บไอ้ โปเกมอนน้ำแล้วไป เก็บไอ้เลเวลที่เนเธอร์น่าจะดีกว่าไอเพนนะ โปเกมอนน้ำอยู่ตรงไหนครับพี่ มอนน้ำเหรอ ตัวนี้มีอะไรมีไอศครีมมีชนด เอ๊ฮะ มอนน้ำมอนน้ำ มีแมกเนโทนด้วย จับไปดีไหมวะ หรือว่าไปจ่ายหาเลเวลไอ้ สูงๆหน่อยแล้วก็เปลี่ยนร่างให้เป็นอะไรเมตากอสนะ จินิจิเลต มีตัวอะไรให้ผมขโมยบ้างหรือเปล่า ไม่มีแฮะ เดินไปทางนี้ดูดิ มอนน้ำแข็ง อะไรวะเนี่ย ชายนี่เหรอ ไม่ใช่ชายนี่นี่หว่าเฟอร์รี่ปี๊บสแลมอะสแลมได้หรือเปล่าพี่ เอ้าติดทันเดอร์ช็อค เอ้าไปกดไอ้นั่นอีก โอ้กดผิดกดผิด เมกกิกันเจนะ อุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตายเกือบตาย จับก่อนพี่จับก่อน เอา โปเกบอลไป น่าจะจับได้อยู่มั้ง โยนไปเลย จะไป เอ้าด้านล่างไม่เห็นนะเอานี่ไงหนึ่ง สอง นี่จับได้แล้ว โอเค จับได้แล้วดาว20ได้โปเกมอนมาอีกหนึ่งตัว อยากไปหาโปเกมอนบินอ่ะแล้วผมต้องไปไอ้ซาบาน่าวะ slash warps เดี๋ยวไปที่ซาบาน่าเมซ่า ใช่เมซ่าใช่ปะ อู้ตกแตกแตก โปเกมอนบินอยู่เมซ่าจับอะไรวะไฟก่อนไม่งั้นก็ไอ้มังกรไอ้นั่นอะ เดี๋ยวฮิวก่อน เพิ่งได้ตัวมาฮิว โอ้โอ้ฮิวเสร็จแล้วอู้นั่นไงนี่ไงม่อนบินหรือเปล่านั่นน่ะ เดี๋ยว พี่บินได้ไหมเลเวล50เลเวล59ฮะ อ่ะไปลองดู Giga Drain นะ Disease very speed isn't very effective waiting Slam ใช้ท่า Slam ดีที่อ้าวแตกอีก โอ้Thunder Wave อ่ะ แตกอีก เออ นั่นแหละ <laughs> โอ้ มอนกากยังจะไปสู้กับเขาอีก ฮิวดีครับพี่ แต่ว่าต้องใช้มือฮิว อ๋อ ถือของมันฮิวไม่ได้ ถือของแล้วมันฮิวไม่ได้เลย อะไรอีกวะ งั้นก็ไปจับหาตัวเลเวลน้อยๆก่อน ฝากไว้ก่อนนะพี่ มีตัวอะไรให้ผมจับบ้างอะ เมซ่า ด้านล่างมีอะไรให้อะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้ เหมือนแพนเค้กมาก <laughs> เฮ้ยโกดิโก้เหรอ เอ้ยนี่ไงโกดิงโก้ จับโกดิงโก้ก่อน Giga Drain เออได้อยู่ได้อยู่ Giga Drain อีกรอบหนึ่งอะ แตกเลย เอา ไม่นะ โกดิงโก้ผม โอ้ย ไปไหนต่อพี่ ผายแล้วแม่งไปค่าย ตัวที่ผมอยากได้อะ ตัวนกเหรอ ใครกระพือปีกอะ ไปต่อเลยอะพี่ ขี่ใครไม่ได้ เอาแล้วทางขึ้นผมอยู่ไหน ทางขึ้นครับ เลยอ๋อนั่นไงนกกระพือปีกอยู่ตรงนั้นน่ะ อู้โกดิงโก้ นกกระพือปีกอยู่ตรงนั้นฮะ อันนี้มี โอ้สวัสดีครับ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย มีอะไรให้ผมขโมยบ้าง อยากได้นกบินน่ะนกบินไหนนกมังกรบินน่ะตรงไหนอะ ชายนี่อะ พี่ชายนี่หรือเปล่าครับพี่ไม่เคยเห็นตัว Sun Rock ตายไป อ้าวติดสลีปอีกโอ้ รันได้ไหม รันแม่งเลย <laughs> บริบี มี Master Ball ให้ด้วย มีโกดิงโก้ โกดิงโก้เลเวล34ไม่เอา แล้วผมไปจับไอ้ตัวมันธาตุมังกรนั่นก่อน โอ้พี่มีตัวอะไรบ้างอะ เอาเพื่อนจับไปแล้วเหรอ โอ้เพื่อนจับไปแล้ว โอ้โห มีตัวอะไรกันบ้างนั่นน่ะ โอ้พี่ฟาร์มเลเวลใหญ่เลย เลเวล50ไม่เอา โนโดดข้ามไม่ได้ด้วย วางบล็อกได้ไหมวางได้ ตรงนี้ มีนกอยู่ แต่ไม่ใช่นกที่ขี่ได้อะ นกอะไรวะนั่นอะ ดูพี่ดูเท่ดียังเลย เลเวล24ฮะ ขี่ได้ไหมวะ อ้าวแม่ง battle ผมเฉยอากิกระเดนไปใส่ อ้าวยังนอนอยู่ โปเกมอน เปลี่ยนสลับเปลี่ยนก่อน เอาติด sleep อีก อะไรวะ ยังหลับอยู่ มันหนีอ่ะ กีระเดนไป ตื่นดีครับพี่ ตื่นหน่อยครับพี่ เนี่ยตื่นแล้ว เอาผมจะแตกเหมือนกัน กีกระเดนนะ ฮิวด้วย กีกระเด็นไปอีกรอบหนึ่งอะ ได้อยู่ แซม แตกเลยเอาวิ โอ้ เทกออกอะ ชิบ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  เห็นเนื้อเผาด้วย ฮะ นกไม่ถึงฮะ เดี๋ยวมาจับตัวนี้ดีกว่า มันไปเอาธาตุน้ำอ่ะโอ้แตก ทิเคิลเหรอ แตกอีก โอ้โห battle ใครไม่ได้เลย ไม่ music มันดังอย่างวะ option music control อ่ะ music แม่งโคตรดังเลย ฮิว